ถึง 9 นาฬิกา ก็คือนิทรรศการอัตลักษณ์วิถีคน เมืองลุง ก็สาธิตผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมก็เหมือนเดิมครับแล้วก็อาหารพื้นถิ่น และการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน ก็น่าจะอยู่ช่วงเย็นนะ คือการแสดงมโนราคณะศรีทน ธนชัย และหนังตะลุงคณะโผนฟ้าดาราทอง ก็เลย คณะศรีทนแสดงตรงไหน อ๋อแสดงตรงนี้เปล่า เวทีนี้ไหมเวทีกลาง เวทีที่เปิดพิธีเปิดเมื่อเช้านี้ แล้วส่วนของ ทะเลน้อย ตลาดน้ำทะเลน้อยนะครับ ก็คือ เริ่มตั้งแต่ 13 นาฬิกาเสวนาวิชาการเหรอ 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเสวนา วิชาการจุดแสดงนิทรรศการ การแสดงนิทรรศการสาธิตจำหน่ายอาหารและผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรมการแสดง วง บอมูดาอัสลี จังหวัดปัตตานีครับ ลงทะเบียนแขกมีเกียรติและสื่อมวลชนด้วยเหรอ ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมผู้บริหารจังหวัดพัทลุงแขกผู้มีเกียรติ พร้อมกัน บริเวณ เวทีกลางตลาดน้ำ ทะเลน้อยเมื่อเวลา 17:30 น.ครับ 17:45 น.นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมประธานในพิธีเดินทางมาถึง สถานที่จัดงานณตลาดน้ำทะเลน้อย เวลา 18 นาฬิกาพิธีกร กล่าวต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงผู้บริหารระดับสูงแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน พิธีกรเชิญนายกู้เกียรติคงประพันธ์ผู้ว่าการจังหวัดพัทลุงขึ้นเวทีพร้อมแขก ผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญเพื่อกล่าวต้อนรับนายกู้เกียรติวงศ์ประพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงกล่าวต้อนรับประธานในพิธี พิธีกรเชิญนางยุพาทวีวัฒน กิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมขึ้นสู่เวทีเพื่อกล่าวรายงาน นางยุพาทวีวัฒนา กิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวรายงาน พิธีกรเชิญนายอิทธิพล คุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมขึ้นสู่เวที กล่าวเปิดงานนะครับ ก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงพิธีการ ไปดูช่วง 19 นาฬิกาการแสดง ระบำวิถีถิ่นพังงา วง มรดกไทยจังหวัดพังงา เวลา 19:30 น.การแสดงหนังตะลุงคนหนังประพาสสกุลเสียงแก้วจังหวัดสตูล 20 นาฬิกาการแสดงมโนราชุมพรของดีประตูใต้จังหวัดชุมพร 20:30 น.การแสดงโนราหนึ่งโรงโดย สมาพันธ์สมาคมโนราแห่งประเทศไทย การแสดงหนังตะลุงหนึ่งโรงโดยสมาคมหนังตะลุงเวทีหนังตะลุง นั่นคือจบ วันนี้ของเวที
ที่นาโปแก
กลางที่ทะเลน้อย ถ้าอย่าทิ้งที่นี่วะ เดี๋ยวไปโน่นไปนอนนักตื่นนะ ขอปิดไลฟ์นะครับก็คือ สมาชิกทุกท่านครับขณะนี้ก็คือ ได้ไลฟ์ ไปประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ1 ชั่วโมงกว่าๆก็เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วมันก็ไม่มีอะไรมากมายงานก็ จะ คนก็เริ่มทยอย ไปที่ตลาดน้ำแล้วหลังจากนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องไปเจอที่ตลาดน้ำก่อนนะครับ สวัสดีครับ